อืม
Hey, glad you came back for another night.
อ่าฮะ เดี๋ยวครับ
I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
ฟังไม่รู้เรื่อง
So,
โอเค อืม ไม่มีตัวอะไรเลย นั่นแหละคืนแรก อืม อืม ไม่คิดจะมีตัวอะไรออกมาเลยเหรอ ออกมาหน่อยนะ ไปไหนก็หมดว่ะ เอาหน้ามาหน่อย มาหน่อยเถอะ โอ้ เป็นเกมผีที่น่าเบื่อมาก เออ ตี 5แล้วเนี่ย ไม่มีตัวอะไรออกมาเลยหรือ ไอ้พวกนี้มาจากภาค2เดี๋ยวค่อยโหลดมาเล่นนะครับ ขอเกมนี้เอาให้ผ่านก่อน แต่เอาจริงหรือ ว้าว ตกลงนี่เกมผีหรือเกมไว้นั่งเฉยๆ ฮะ รู้อยู่แล้วว่านี่มันเป็นว่ามันต้องเป็นยังไง เพราะถ่ายเทคที่สองแล้ว บางคนอาจจะไม่รู้ แต่รอบแรกเสียงมันไม่ตรงกับภาพเลยต้องเล่นใหม่หมด โอ้ ดวงจันทร์สวยงาม ว้าวเค้ก มีปุ่มกระโดดไหม โอเคงั้นขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อคืนสองอีกทีหนึ่งนะครับ
อยกับบันนี่ด้วย
แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่หลงเข้ามาดูในช anel นี้แล้วฝากติด
กลางครับเอ้ย
ตามช anel เพื่อนบ้านหน่อยเดี๋ยว
อะไรวะ
ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยว ส่งลิงก์ไปให้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เอ๊ะ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอดูนี่หน่อย
เฮ้ย ไปแล้ว
โอเค เลิกโฆษณาแค่นี้ไปแล้ว